สวัสดีครับจากสกุลชัยลูกหมากบริการรับซ่อมช่วงล่างนอกสถานที่ครับ อันนี้ มาเช็ค ทีแรก ลูกค้าแจ้งนะครับบอกว่าเพลาโบกี้หักนะครับตัวนี้เป็น ไอหลงนะฟูโซ่ เนาะ เป็นฟูโซ่นะครับ ดูปากเพลาเลย แตกแหกหมดเลย มันไม่ไหวแล้วอะสภาพเนาะ หมดสภาพนะครับ ก็ตอนนี้ช่างก็ยิง ยิงเพลาออกอ่าขยับมาแล้วนะข้างหนึ่งนะครับแล้วเรา ช่างสามารถทำได้บนรถนี้ครับตอนนี้ เที่ยงเศษๆนะครับ มาถึงวันนี้โอ้โหรถติดมากเลยสิบโมง มาถึงสิบโมง <laughs> ไม่ได้ไกลนะใกล้ใกล้ช่างมากเลยแต่ว่ารถติดโอ้โหแบบ ทรหดมากวันนี้นะครับ อ่า ตีบูทนะครับเอาบูทออกมาแล้วนะครับแล้วเช็คบูท เบื้องต้นคันนี้เอาเอาเบื้องต้นก่อนคันนี้ลูกค้าทำมาได้ประมาณสัก สามสี่ เดือนนะครับ แล้วมีปัญหาเหมือนกับเพลาโบกี้หักนะครับเอียงมากก็คือแหนบแหนบจะเอียงแต่ไม่ใช่แค่ข้างนี้นะเป็นข้างนู้นก่อนข้างนี้น็อตหัวเพลาไม่เป็นไรฝั่งนู้นน็อตหัวเพลาขาดเลยเนาะ มันเอียงมากนะกรณีที่มันเอียงมากก็คือ เกิดจากแกนเพลาโบกี้สึกเยอะ นะครับ แล้วมันก่อนกัดตัวบูทบูทพังหมดเลยนะครับ พังหมดเลย ก็ แล้วตัวนี้นะตัวนี้ก็คือมันเป็นรุ่นแบบว่า ติดรถ สมัยก่อนเนาะมันจะก็สมัยนี้แหละ <laughs> ยังมีนะครับแต่หายากขึ้นนะครับตุ๊กตามันจะเป็น อ่าบา บาสแลกมันจะหมอนแหนบไปเอียงนะครับลักษณะเนี่ยดูที่ด้านนี้ดีกว่า หมอนแหนบมันจะเอียงเนี่ย สแลก แคบสแลกกว้างเนาะเพราะว่าตัวตุ๊กตามันเป็นรุ่นสแลกเอียงนะครับ แต่ถ้าอย่างของบ้านเราที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้จะเป็นสแลกตรง นะครับ บ่าตัวนี้จะตรงเดี๋ยวไปดูที่รถกันนะครับ โอ้ของลูกค้านี่คันนี้นี่เละจริงๆอ่าตรงรุ่นนี้ครับ สแลกตรงเนี่ยตรงเลย จะตรงเป๊ะเลยนะอ่าเดี๋ยวดูลูกหมากครับ เละมาก น่าจะปล่อยไว้นานมากแล้ว เกือบสิบปีแล้วมั้งเนี่ย นี่คือแกนเพลามันนะครับ แกนเพลามันจะใหญ่ร้อยยี่สิบห้ามิลใหญ่มากนะ เทียบกับแขนแขนช่างใหญ่ๆ ใหญ่กว่าแขนช่างอีก <laughs> ใหญ่กว่าเยอะมันร้อยยี่สิบห้ามิล นะครับสิบสองเซนครึ่งโดยประมาณเนาะไอ้หลงนี่แบบโอ้ สุดๆอยู่แล้วนะครับด้านในด้านในใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับประมาณห้ามิลได้นะโดยโดยประมาณนะด้านในจะใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ ก็ดูตุ๊กตาครับ อันนี้ ตุ๊กตาเป็นอาตรงปกติเนาะแต่หมอนแหนบเนี่ย ใส่ตัวเอียงเดิมนะครับเปลี่ยนตุ๊กตาแล้วไม่ได้เปลี่ยนหมอนแหนบ ก็เลยมีปัญหาหมอนแหนบมันเป็นหมอนแหนบเอียงตัววีเห็นไหม หมอนแหนบเอียง อันนั้นเวลาใส่ ถ้าเปลี่ยนเป็นตุ๊กตารุ่นใหม่แนะนำ ไม่แนะนำต้องเปลี่ยนหมอนแหนบครับ ไม่งั้นเวลายิงสแลกเนี่ย ถ้ามันเอียง น็อตน็อตที่มันตรงเนี่ยมันก็จะเอียงไปด้วย ก็จะเอียงไปด้วย เรามาดูเพลาหูโซ่ที่ ที่ถอดมาแล้วนะครับก็คือหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ มันต้องดันเข้านะครับไม่ใช่ยิงออกนะ ดันเข้านะไม่ใช่ยิงออก ดันเข้านะครับ รุ่นนี้ยิงออกไม่ได้เพราะมันมีแป้นแบบเมื่อกี้นะที่ช่างถ่ายให้ดูเนาะมีแป้นแป้นนี้นี่นี่นี่แป้นนี้ มันจะเป็นแป้นตูดมัน เป็นผืนเดียวกันนะ เป็นแป้นนะครับทั้งตัวอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเวลาใส่นะครับ ก็ต้องใส่จากด้านในออกมานะใส่จากด้านใน ก็เท่ากับว่าช่างก็จะทำเพลาฟูโซ่เสร็จภายในหนึ่งวัน นะครับไม่ต้องถอดลงมาเพื่อไปยิงไฮดรอลิกอ่า ตาม ตามอู่หรือตามถึงตามอู่ก็บางทีเขาก็ต้องเอาไฮดรอลิกนะครับยกขึ้นแท่นไฮดรอลิกยิงนะครับ ช่างก็มีกรรมวิธีครับ ใช้วิธีสูตรเฉพาะก็ยิงจากด้านหน้านั่นแหละนะครับสายไฮดรอลิกนะครับความลับ ส่วนบุคคล <laughs> ขอเป็นความลับนะก็คือเราสร้างแท่นนั่นแหละสร้างแท่นนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนดูนะครับนิดนึง ขยับแล้วนะครับ สร้างแท่นยิงนะครับ ยิงไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะสุด ครับ ก็ประมาณนี้ครับถ้าเป็นสมัยก่อนโอ้โหก็เรียกว่าอ่า พี่ๆบางคนใช้เพลากระทุ้งเข้านะกระทุ้งแบบว่าต้องเอาเขาเรียกว่าเอาค้อนตีเข้านะครับซึ่งมันไม่ได้ออกกันง่ายๆนะครับแต่ถ้ามันออกแล้วมันก็ ออก ฟูโซ่เนี่ยช่างยิงมาหลายหลาย หลายสิบตัว แต่ว่าไม่ถึงร้อยหรอกหลายสิบตัวนะครับ เวลาออกได้สักประมาณสักสี่นิ้วเนี่ยมันก็จะเริ่มนิ่มแล้ว นะครับมันก็จะเริ่มเบาแล้วแต่ก็ยังต้องใช้แรงอยู่พอสมควรนะครับ ช่างสมัยก่อนก็ยังต้องถอดลงไปยิงที่ร้านนะเพราะว่ามันโอ้โหกระทุ้งกัน เป็นวัน ครับข้างเดียวกระทุ้งกันเป็นวันเหนื่อยมาก นะครับก็เลยสร้างเครื่องมือขึ้นมาเพื่อสำหรับยิงโดยเฉพาะนะครับสำหรับเพลาฟูโซ่ ก็ ใช้เวลาสร้างอยู่หลาย ถ้านับเป็นวันก็เป็นเดือน <laughs> มันว่างเมื่อไหร่ก็ทำโอเคก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยว รอประกอบเอ่อต้องขออภัยครับอาจจะไม่ได้ถ่ายตอนใส่เนาะอ่าเอาเป็นว่า เดี๋ยวช่างต้องปิดวิดีโอ เอาเป็นว่าแออเนี่ยครับรูเนี่ยก็สำคัญนะต้องใส่ให้ตรงนะครับ ในกรณีถ้ามันฟิตมากๆเนี่ยต้องตีให้ดีใส่ให้ตรงแล้วมันจะมี มีเดือยมีเดือยของไอตัว ตัวแท่นนะครับแท่นด้านในมันจะมีเดือยเล็กๆอยู่สองข้างนะอันนี้ต้องใส่ให้ค่อนข้างตรงหน่อยนะครับ เวลาใส่อาจจะไม่ยากมากนะครับเราทำความสะอาดนิดนึงอาจจะไม่ยากมากหมายถึงว่าแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ง่ายนะเพราะมันหนักมากเนี่ยเวลายกเนี่ยโห มันตันทั้งตัวนะ แต่ถ้าเป็นของติดรถเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็นรูตรงกลาง นะครับมีรูเป็นเหมือนกับ ถ้ามองเข้าไปเหมือนรูรู เหมือนกับรูแหลมๆอ่ะ เหมือนหัวหัวกระสุนอย่างนั้น นะครับ ตอนนี้ก็ ด้านในถ้าใครทำข้างเดียวก็ต้องถอดน็อตทั้งสองข้างนะครับ ดูนิดนึงดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆละ อ๋อรูตัวเดือยนี้จะอยู่กับ อยู่กับตัวแกนเพลาครับ ต่อนะครับกับกับอย่างที่ช่างว่าก็คือ ต้องปิดวิดีโอเพราะว่าเดี๋ยวช่างจะต้องเข้าไปช่วยใส่ใส่คนเดียวใส่ยากครับ ใส่ได้ไหมใส่ได้ก็ยากหน่อยนะครับโอเคก็ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับมีปัญหาก็โทรปรึกษาหรือโทรสอบถามได้ที่สกุลชัยนะครับของเราก็ทำ ดูตามหน้างานนะครับว่าอันไหนสมควรเปลี่ยนอันไหนไม่สมควรเปลี่ยน บูชเสียไหมตุ๊กตาเสียไหมอันนี้บูชเปลี่ยนต้องเปลี่ยนนะครับ บูชเปลี่ยนสองข้างสแลกเราถอดแล้วเราใส่คืนให้กลับที่เดิมนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนสแลกนะก็จะ save สแลกไปได้อีก นะครับ สแลกนี้ก็สแลกเดิมนะครับครับฝั่งนู้นก็เราแค่คลาย คลายสแลกเพื่อขยับแหนบว่าแหนบมันหลวมหลวมแล้วกลายเป็นว่ามันขยับนะครับฝั่ง ฝั่งนู้นก็ ฝั่งนี้ก็คือขันแล้วนะครับขยับสแลกให้มันดีแล้วก็ขันให้มันแน่นนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะตอนนี้ก็ เอาเพลาออกได้หมดอ่าเหลืออีกนิดหน่อยนะครับ จะหลุดละ จะหลุดแล้วนะครับก็เหลืออีกนิดนึงเดี๋ยวยิงอีกรอบนึงจบครับอ่า ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ